สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาและชาวราศีมังกร คลิปนี้เป็นคลิปประจำปี 2568 ดูได้ทั้งลัคนาและราศีช่องเราเน้นลัคนาก่อนนะคะ แต่ใครไม่ทราบลัคนาจะดูตามราศีก็ได้ ราศีมังกรคือท่านที่เกิดระหว่าง 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยขอไพ่ 12 ใบให้กับชาวลัคนาราศีมังกร ปี 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ ได้ไพ่ดี อิ่มหมีพีมันมีความสุขนะคะ ระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะ ใบที่ 2 การเงินนะคะ Chariot ใช้จ่ายเยอะนะ ใช้จ่ายจากการเดินทาง ค่อนข้างเยอะหรือมีเกณฑ์ที่จะได้จ่ายเงินไปกับยวดยานพาหนะนะคะ ใบที่ 3 ไปแล้วใบที่ 4 ใบที่ 5 ค่ะ ใบที่ 6 มังกร ปี 68 ใบที่ 7 ค่ะ ใบที่ 8 ใบที่ 8 ได้ไพ่8ดาบเลย ใบที่ 9 สุภะค่ะ 10 กัมมะ 11 ลาภะ โอ้โห 12 ใบนี้โผล่มาเอาใบนี้แหละ โอเค ดีละ ขอเรียงใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาเริ่มที่ใบแรก ใบแรกตัวตนของชาวมังกรปี 68 ไพ่9ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีความสุขนะคะ เป็นคนที่มีความสุข กินอิ่มนอนหลับสบายอะไรเงี้ย ผู้อ่านเลยมองว่าลำพังตัวเอง ลำพังตัวตนของท่านชาวมังกรเนี่ยดูว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่ามันจะไปเชื่อมโยงเรื่องราวหรือว่าปัญหาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับบุคคลใกล้ชิดมากกว่า คุณดูชิลกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านโลกมาเยอะ เราเรียนรู้อะไรมาเยอะ เรามีประสบการณ์มาเยอะ เราออกรบมาเยอะ บาดเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ย คือมันไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวไปกว่าที่เราเคยเจอมาแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ เซฟตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ ตัวตนของมังกรก็เลยดูเหมือนแบบอะไรจะเกิดก็เกิดไม่ได้แคร์ อันดับที่2คือเรื่องการเงิน มีเข้ามาไหมมีแน่ เพราะว่าข้างล่างเขาเป็นไพ่6เหรียญ ข้างๆเขาเป็นไพ่ Chariot แต่มันต้องสู้เพื่อเงินค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ สู้เราได้ไหมได้ สู้เราชนะไหมชนะ กว่าที่เราจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเนี่ย โอ้โห ตากตำทำงานหนัก หรือถ้าไม่ใช่ทำงานหนักก็คือเครียด เครียดในการบริหารจัดการ เครียดในการวางแผน หรือบางทีได้มาก็ลูกหลานบริวารมาเอาไปใช้ มีคนมาขอหยิบขอยืมขอแบ่งขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณก็ให้นะ คุณก็ให้เพราะว่าตัวตนคุณเป็น9ถ้วย ใจดีอ่ะ เพราะสายเปย์แม่สายเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครขอความช่วยเหลืออะไรช่วยหมดเลย ไม่ห่วงตัวเองนะคะ การเงินมีเข้ามาแน่ๆ แต่ว่ามันก็จะหมดไปกับหนึ่งญาติมิตรเพื่อนฝูง บางคนมาในคราบของเพื่อนฝูงคนรู้จักญาติมิตรหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาแอบแฝงแล้วก็หวังผลประโยชน์กับคุณ คนที่ไม่ค่อยจริงใจหรือคนที่เอาเปรียบให้ระวังการคบมิตรการเลือกคบคนด้วย อย่าไว้ใจใครง่ายๆช่วงปี 68 นะ ใบนี้หมายถึงมิจฉาชีพก็ได้นะคะ ก็มาในรูปหลายๆรูปแบบอะเนาะ ก็ต้องระวังกัน เพราะว่าข้างล่างของคุณมันเป็นไพ่9ดาบ เป็นไพ่ของความเครียด เหมือนถูกโกงแล้วเครียด เหมือนถูกเอาเปรียบแล้วเครียดอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปใบนี้คือมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลออกจากบ้าน หรือเดินทางไกลออกจากที่ทำงานสำนักงานของตัวเอง ได้รับมอบหมายคำสั่งแบบด่วนๆ คุณไม่อยากทำเลย คุณไม่อยากไปเลย แต่เขาสั่งให้คุณไป ต้องไปติดต่อลูกค้า หรือว่าต้องไปประจำที่สาขาใหม่ที่ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบคำสั่งด่วนๆมานะคะ หรือมีเกณฑ์โยกย้าย ถ่ายโอน เปลี่ยนแปลง แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบเท่างานเดิมเนาะ เพราะว่าไพ่การงานของคุณเป็นไพ่สี่ถ้วย อะไรที่มันมีเข้ามามันไม่ถูกใจ เพราะฉะนั้นข้อเสนออะไรบางอย่างที่หยิบยื่นเข้ามาคุณอาจจะมองว่ามันไม่ได้เหมาะสมกับตัวคุณ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าอาจจะทำไปด้วยความไม่ชอบใจ <laughs> นะคะไพ่ใบต่อมาเป็น9ดาบ ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของบุตรหลานบริวาร คนใต้บังคับบัญชา หรือตัวเขาอาจจะสร้างความเครียดให้คุณบ้าง หรือตัวเขาเองเจอปัญหาชีวิตนะ บางทีไม่ค่อยคุยเศร้าซึมจังเลยปีนี้ทำไมดูแบบเงียบๆขรึมๆไปอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่อยากพูดให้เราฟัง เหนื่อยแบกรับเครียดกดดันหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องคอยดูว่า บุตรหลานของเราเป็นแบบนั้นไหมนะคะ หรือบางทีนะ โดยเฉพาะบุตรหลานที่เขาอาจจะ ยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะ หรือว่ายังไม่ได้มีความคิดความอ่านที่แบบรอบคอบอะไรเท่าไหร่ อาจจะไปเสียรู้นะคะ คนที่เข้ามาเอาเปรียบ เรียกง่ายๆว่ามิจฉาชีพนั่นแหละ อาจจะไปตกหลุมพราง มิจฉาชีพทำให้เกิดความเครียดความอะไรต่างๆตามมาตักเตือนให้ระมัดระวังกันไปเนาะ ต่อไปใบที่6อรินะคะ ตรงนี้ผู้อ่านมองว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอก คุณก็มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆอยู่แล้วแหละ แก้ปมได้ แก้เปราะได้ แก้ปัญหาได้ เดินหน้าต่อได้นะคะ เนี่ยงานของคุณถึงแม้ว่ามันจะเซ็งคุณไม่อยากไป แต่สุดท้ายคุณก็ไป แล้วคุณก็สามารถทำได้นะ แต่ใจมันไม่ชอบอะ ขี้เกียจเหนื่อยไม่อยากทำ แต่พอทำแล้วทำได้อะไรอย่างเงี้ย ใบที่7เป็นไพ่ปัตตนิ คนรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว มองว่าใจปั้มใจเป๋นะ ใจปั้มใจเป๋คือยังไงอะ คือแบบสายเปย์อะ ใจปั้มใจใหญ่ หน้าใหญ่ใจโตนะคะ ใครมาขออะไรให้ช่วยช่วยหมด บางทีเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ช่วยเหลือแต่คนอื่นจนตัวเองเหนื่อยจนตัวเองเครียดนะไม่รู้ว่าจะเป็นมังกรหรือว่าจะเป็นคู่ของมังกรจะมีอารมณ์แบบนั้นใจดีเกินบางทีโดนโกงรู้ตัวว่าโดนโกงนะแต่ไม่เอาอะไรกับเขาอะคือแบบช่างมันเถอะปล่อยมันไปเถอะขี้เกียจมีเรื่องมีราวอะไรประมาณเนี้ยระมัดระวังว่าเวลาที่เราจะเอ็นดูใครก็ต้องดูดีๆว่าควรไหมที่เขาจะได้รับความเอ็นดูจากเราหรือว่ากลายเป็นว่า ไปเอ็นดูคนที่เขาไม่ได้สำนึกบุญคุณอะไรเลย ไม่ได้รู้ผิดชอบชั่วดีเลยอะไรอย่างเงี้ยช่วยไปก็เปล่าประโยชน์ เงินที่เราช่วยไปอาจจะแบบแทนที่จะไปสร้างประโยชน์อย่างอื่น กลายเป็นว่าให้ไม่ถูกคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การช่วยเหลืออันนี้ในแง่ของคนอื่นไม่รู้ว่าจะเป็นมังกรหรือคู่ของมังกรที่จะอาจจะเป็นแบบนี้ การช่วยเหลือกันและกันเองเนี่ยดี อันเนี้ยมังกรกับแฟนเนี่ยช่วยเหลือกันเองดี อาทรเกื้อกูลกันดี มีน้ำใจมีความเอื้ออาทรต่อกัน ให้โดยแบบไม่ต้องเอาอะไรมาตอบแทนฉันหรอก ฉันให้เธอฉันรักเธอนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยต้องระวังนะ คนโสดต้องระวังเพราะว่าอะไรมีทั้ง7ดาบมีทั้ง High Priestess มีทั้ง8ดาบเนี่ยมันจะเครียดนะความรักคนโสดนะ9ดาบก็มานะ8ดาบขยับ9ดาบอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะคนโสดมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะแต่ว่าจะเจอคนเจ้าชู้สำหรับคนโสดมังกรเนี่ยปี68คนที่เข้ามาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็น LG นะคะได้ทุกเพศทุกวัยแล้วมาแอบคุยแอบคบเอาเราเป็นตัวเลือกไหมเราอาจจะกลายเป็นตัวเลือกของเขาแบบเงียบๆแบบลับๆโดยไม่รู้ตัวอันนี้คนโสดนะคะผู้หุ้นส่วนธุรกิจการลงทุนว่าอ่านมองว่ามันยังดูไม่สว่างเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นการลงทุนก็อย่าเพิ่งไปไว้ใจใครมากพูดคุยกันได้คบหากันได้วางแผนกันได้ร่วมลงทุนกันก่อนเล็กๆน้อยๆได้ แต่อย่าเพิ่งไปให้ใจใครนะคะใบต่อไปมรณะเป็น8ดาบเนี่ยไพ่ของความเครียดความอึดอัดการสร้างสถานการณ์หรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราอึดอัดใจลำบากใจ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจำใจต้องทำในบางอย่างนะอันนี้ก็ต้องระวังสุขภาพค่ะความเครียดปวดหัวไมเกรนเกี่ยวกับสายตากล้ามเนื้อเส้นยงเส้นยึดระบบไหลเวียนเลือดต้นขาลงไปถึงข้อเท้าระวังมีอาการเจ็บอาการบาดเจ็บนะคะความเผลอเรอความสะเพร่าการหกล้มมดลูกประจำเดือนความดันเบาหวานอาหารการกินต้องควบคุมให้ดีๆน้ำหนักขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยปวดเข่าตามมาใบที่9สุภะสุภะยังคงเป็น7ดาบยังจะต้องสู้กับปัญหาหรือการต่อสู้กับอุปสรรคของชีวิตแต่ว่าคุณสู้ไหวไหมคุณสู้ไหวนะคะ7ไม่ใช่7ดาบ7ไม้ขออภัย7ไม้คุณสู้ไหวแต่มันแค่จะเหนื่อยนะคะสู้ไหวแต่เหนื่อยสู้แล้วรวย <laughs> แต่ว่ากว่าจะรวยนี่ก็เนาะประมาณนั้นนะคะใบที่10การงานได้เป็น4ถ้วยเนี่ยค่ะมันเหมือนจะมีตัวเลือกในเรื่องการงานอะไรเข้ามาแต่เราอาจจะไม่ชอบ ฝืนใจทำไปก่อนหรืออะไรก็ว่าไปการงานก็ยังคงไปได้อยู่แต่ว่ามันไปได้แบบซ่อมไปแก้ไปสู้ไปแต่คุณเป็นคนอดทนนะมีความอดทนสูงมากนะคะใบที่11 ลาภะโชคลาภไพ่ใบนี้เขาก็ไม่เด่นเรื่องโชคลาภเนาะแต่เขาเด่นเรื่องการปฏิบัติธรรมการเข้าสู่ สถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์การฟังธรรมการปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ลองปฏิบัติดูก็แล้วกันเพื่อช่วยส่งเสริมเหมือนเสริมดวงนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะเหมือนเสริมดวงให้กับเราโชคลาภถ้าจะมาก็จะมาจากผู้หญิงผอมสูงผิวสองสีอายุไม่เกิน45ปีประมาณนี้นะคะซื้อหน้าสุสานหน้าวัดหน้าวิหารหน้าสถานที่ที่เป็นวัดวาอารามแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ หรือใครมีโอกาสปฏิบัติธรรมสมาธิแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นการ เกื้อหนุนบุญบารมีของตัวเองให้เพิ่มพูนขึ้นก็ยิ่งดีนั่นแหละนะบางคนจะมีโอกาสได้เดินทางไกลไปศึกษาปฏิบัติธรรมนะคะไปแสวงธรรมไปทำบุญเพื่อนอาจจะชวนไปอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่กรณีไปนะเพราะว่ามีไพ่ของการเดินทางไกลด้วยเดินทางไกลไปทำงานได้ไปเจรจาเรื่องงานได้ไปพูดจาวางแผนเรื่องการลงทุนก็ได้หรือเดินทางไกลไปเพื่อศึกษาปฏิบัติธรรมก็ได้มีโอกาสในบางท่านไพ่วินาศได้เป็นไพ่สามไม้เท้าว่ามองว่าความเหนื่อยที่คุณเป็นนักรบเนี่ยเป็นแม่ทัพเนี่ยมันเหนื่อยอยู่แล้วการออกรบการทำสงครามอ่ะความเหนื่อยจากชาริออตความเหนื่อยจากการเจออะไรที่เป็นเจ็ดดาบคนที่เข้ามาเอาเปรียบเข้ามาคดเข้ามาโกงอะไรเราความเหนื่อยความเครียดจากการที่เป็นเก้าดาบปวดหัวนอนไม่หลับเครียดต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดชีวิตแบบไม่ได้นั่งสบายๆเลยต้องวิ่งโร่แก้ปัญหาตรงนั้นตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยความเหนื่อยจากการที่อึดอัดเป็น8ดาบแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงแก้ปัญหายังไม่ได้ปลงไม่ตกหรืออะไรต่างๆรวมไปถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน7ไม้เท้าตรงนี้นะคะมันจะมลายหายไปใบสุดท้ายที่เป็น3ไม้ชีวิตเดินหน้าต่อล้มลุกคลุกคลานยังไงก็ผ่านไปได้มีวิสัยทัศน์การมองการไกลการใช้ชีวิตในระยะยาวการวางแผนชีวิตในระยะยาวและการก้าวเดินแบบมีขั้นตอนมีการวางแผนที่ดีแล้วก็เป็นไปตามสเต็ปชีวิตมันอาจจะไม่ได้มารวดเร็วมันอาจจะได้ไปรวดเร็วมันอาจจะไม่ได้เดินรวดเร็วแต่ว่ามันมีครรลองคองธรรมของมันที่ไปอย่างสวยหรูได้นะคะใบสุดท้ายเนี่ยวินาศมันเป็นสามไม้เท้ามันเป็นการมองไปข้างหน้าแล้วอะมันไม่มีเวลาที่จะมาเสียเวลาหรือเสียใจกับเรื่องในอดีตหรือว่าเรื่องข้างหลังที่มันเคยล้มลุกคลุกคลานมาหรืออะไรใดๆก็ตามมองไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็ คุณกำลังที่จะลงมือทำในสิ่งที่มันประสบความสำเร็จได้ในปี68นี้ นะคะโอเคมาดูที่ ไพ่ขยาย4ใบให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะปี68จะเป็นยังไง โอ้โห The Sun The Sun ห้องอาจจะมืดนะเพื่อนๆนะคลิปอาจจะมืดนะผู้อ่านยังไม่ได้เปิดไฟตอนนี้น่าจะประมาณ6 โมงเย็น <laughs> น่าจะเอา6 โมงเย็นกว่าๆได้นะคะ The Sun คือไพ่ที่ใครๆก็บอกว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ The Sun คือความรุ่งโรจน์คือความสำเร็จโชติช่วงชัชวาลคือโชคลาภมหาศาลคือความยิ่งใหญ่อะไรที่มันเคยมืดมันก็สว่างอะอะไรที่มันเคย อึดอัดมันก็มีทางออกอะอะไรที่มันเคยเหนื่อยมันก็สบายอะมีความสุขสำเร็จสมความปรารถนา ดีมากๆเลยนะคะไพ่สรุปของคุณสุดท้ายแล้วคุณก็จะเจอบรรยากาศชีวิตแบบนี้แหละชาวมังกรนะคะ ขออีกใบขออีก3ใบนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรปีพุทธศักราช 2568 The Sun มากับ Tower ค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับชีวิตของคุณยิ่งใหญ่มากเกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวมังกรปี68เอ่ย2เหรียญ อู้3ถ้วยฉลองคุณจะได้ฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างเดี๋ยวจะมีโชคการเงินตามมาได้ฉลองอะไม่รู้ว่าจะฉลองอะไรมันเป็นเรื่องราวในชีวิตที่มันแบบ ช็อกโลกทีนี้ไม่รู้ว่าเรื่องราวเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรในตัวของมังกร มาดูพลังบวกที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นเร็วขึ้นนะคะขอพลังบวกให้กับชาวมังกร1ใบปี68นี้มังกรควรมีพลังบวกอะไรคะ1ใบ Prosperity ก็คือความรุ่งเรืองความเจริญความสำเร็จคุณคู่ควรที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่น่าอัศจรรย์พลังมหัศจรรย์นั้นคุณคู่ควรและคุณสามารถที่จะกำมันไว้ในมือได้พลังบวกที่เราจะต้องสร้างคือต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราดีพอเราคู่ควรที่จะเจอกับสิ่งดีๆนะในปี68นี้นะคะ มาแน่ไม่รู้ว่าอะไรนะสิ่งมหัศจรรย์นั้นนะ ต้องรอดูต้องรอดู ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงเพราะว่ามันเป็นการดูดวงส่วนรวมไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจในบางท่านผู้อ่านก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ